วันนี้พามาชมสวนครัวอีกแล้วนะคะ สะระแหน่ค่ะ ใบสะระแหน่ปลอดสารพิษนะคะ สะระแหน่ปลอด ตามมาด้วยพลูด่างสวยงามนะคะ พลูด่างด่างสวยงามมากเลยค่ะ ยายสุจิตชอบมากต้นพลูด่าง ตามมาด้วยต้นพลูไม่ด่างนะคะ ตามมาด้วยต้นพลู พลูกินหมาก พลูกินหมากจ้า พืชผักสวนครัว รั้วกินได้ ตามมาด้วย ต้นอะไรก็ไม่รู้ยายสุจิตไม่รู้จักชื่อ แต่ชื่อเขาสวยงามมาก แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ งามมากค่ะ ต้นพลู ต้นพลูเหลืองเขียว ไม่ใช่พลูด่าง ว่านไผ่นะคะ หายากมากนะคะ ว่านไผ่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ ไม่ใช่สักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยจะมีซะเลย ว่านไผ่ เป็นยาเลือด ต้นนี้ก็เป็นพลูด่างเหมือนกัน เป็นต้นพลูด่าง สีสวยงามมาก ดอกนี้ ไม่รู้ว่าชื่อดอกอะไร ยายสุจิตไม่รู้จักชื่อนะคะ ดอกอันนี้ แต่ก็สวยงามมาก เหมือนกับดอก อันนี้ก็ไม่รู้อีกว่าชื่อดอกอะไร <laughs> ยายสุจิตไม่รู้จักชื่อว่าดอกอะไรอีกนั่นแหละ ต้นนี้ก็สวยงามมากเหมือนกัน พลูด่างเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ สวยงามอีกเหมือนเดิม มีแต่ต้นสวยงามนะคะ ต้นนี้ก็เรียกว่าสมัดส่องฟ้า สมัดส่องฟ้าจ้า นี่จ้ะ กินกับลาบอร่อยมากที่สุด กินกับลาบเลือดซกเล็ก ลาบเลือดซกเล็กอร่อยมากเลยนะคะ จะหอมแบบเย็นๆ ยิ่งใบอ่อนยิ่งอร่อยนะคะ หอมแบบเย็นๆ ใบแก่ก็อร่อย ใบอ่อนก็อร่อยนะคะ สุดยอดมาก นี่ก็จะเป็นมะละกอ ก็ยังไม่งามนะคะ มะละกอลิ้นพันนะคะ ยายสุจิต ก็โอเคนะคะ พืชผักสวนครัวบ้านยาย สวยงามมาก โอเคค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย